อาบางบอกขึ้นรถช่างไม่เหรอ
งูมันมายังไงวะ
ไม่หลุดด้วย
เหี้ย ไม่ยอมลงเลยอะ
มันเบรกมันก็ วันนั้น มันเลื้อยอยู่นั่นน่ะ มันร้อนแล้วเนี่ยมันอยู่ไม่ได้น่ะ
เออ ที่ว่าดังเทิมเหรอใช่ป่ะที่มันตกมา เหี้ยงูมายังไงวะ
มึงมองเห็นป่ะ
เห็นดิ
ไม่ข้างบนอ่ะมันติดอะไรป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
มึงมองหัวนี้ดิ ติดอะไร
โคตรฮาเลย ไล่ลงไปเลยพี่ไล่ลงไป <coughs> พี่ต้องไปหาลงเลยเข้าไปร้านนี้ได้ไหมพี่
ลงแล้วลงแล้ว
เฮ้ยเรื่อยมาแล้วเรื่อยมาแล้วเรื่อยมาผมกลัวมันเข้าเครื่องอีก
เข้าไป
งูเห่าด้วยอ่ะพี่
เข้าไปในเครื่องมึงก็ตายอะไรเครื่อง
เห่าด้วย
มันจะเข้านี่เข้าไม่ได้
โอ้โหแม่งตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะเป็นไงล่ะ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับจองอาง จองอางเรื่อยมาแล้วครับจองอางครับโอ้โหมาแล้วเสีย ตัวเบ้อเร่อเลย เหี้ย โอ้โหตัวเบ้อเร่อ
ลงนะ
ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะพี่ตี
มันเลี้ยวไปไหนน่ะ
ไม่รู้พี่มันลงใต้กระโปรงอะ เนี่ยมันลงไปแล้วพี่มันลงไปแล้วเรียบร้อยตกไปแล้วพี่ตกไปแล้ว เหี้ย
อยู่เฉย
Come on, bring it back. Good boy, oh boy.